สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเหยื่อครับเหยื่อเด็ดครับปลาซิวอ่าวครับปลาซิวนาบ้านเฮานี่ครับสิพาพี่น้อง เอามาตกเบิ่งเบิ่งปลาหยังสิกิน เน้นเป็นปลาพวกปลานางปลาเสื่อมปลาขาวปลาตองนะครับ นี่ครับปลาซิวเฮาครับเป็นเหยื่อสดนะครับ เสียบ ฟังผืนด้วยครับ มาครับมารับชมกันครับสิพอโตบ่มื้อนี้นะครับโอ้สวยครับสวยครับดูครับพี่น้องดูครับไหวครับพี่น้องแห้งเลยครับพี่น้องไหวไหมครับโอ้นี่ครับแบบก็ครับปลาเสื่อมหรือปลายังนางนี่แหละครับผมบ่รู้จักเอาอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับไปยังครับพี่น้องอยู่อยู่ครับไปยังครับพี่น้องเสื่อมบ่โอ้โอ้ดีแล้วครับพี่น้องแบบเก่าครับครับพี่น้องนี่นี่ครับอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับไปยังครับพี่น้องมันครับไปไปยังครับพี่น้องไปยังครับโอ้แบบเก่าครับพี่น้องไม่ครับปลากับบัวหรือปลานางครับโอ้มันมาครับพี่น้องโอ้โอ้สวยครับพี่น้องนะครับโอ้งามเลยครับครับตัวที่สี่ครับนี่ที่สี่แล้วครับงามเลยครับมันกินนิ่งๆนะพี่น้องกินนิ่งๆเลยอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับไปยังครับพี่น้องโอ้ภาพสองเลยครับภาพสองอ้าวอยู่ครับพี่น้องไปยังครับพี่น้องโอ้สองตัวเลยครับพร้อมกันโอ้สองตัวเลยครับ ครับพี่น้องดูครับ ปลายังครับพี่น้อง ปลายังครับ นี่ครับ โอ้ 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 โอ้กาดำครับพี่น้อง <laughs> ฟุกฟุก กาดำครับ กาดำ ไม่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยครับพี่น้องนี่ครับ ปลายังครับ โอ้แบบก็เลยครับพี่น้องนอนให้ก็เอาครับพี่น้องพ่อตะแล้วแรงครับ ครับ พ่อตะแล้วแรง ปลาปลายังก็แม่คือเอิ้นแม่ ปลานางครับปลานาง ปลานางหรือปลากาบบัวว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าครับพ่อตะแล้วแรงครับ ของใหญ่บ่พอครับมื้อนี้ อ่าพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม